ในมุมของผมเนี่ยก็หรือว่ามุมของทาง InnovestX เนี่ยเรามองภาพว่าตัวนโยบายครั้งนี้เนี่ยอาจจะเป็นการที่เรียกว่า too good to be true นะฮะหรือว่าดีเกินไปที่จะเป็นจริงนะครับผมเพราะว่าถ้ามองภาพอย่างนี้ก็เหมือนกับวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะฮะว่าเฮ้ยเศรษฐกิจเนี่ยยังไปได้ต่อเนื่องนะในขณะที่เงินเฟ้อเนี่ยจะชะลอลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับผมฉะนั้นดอกเบี้ยก็จะค่อยๆลดลงได้นะครับผมซึ่งเป็นภาพที่ตลาดมองภาพไว้เราถึงเห็นตลาดเนี่ยดีมากในช่วงเมื่อคืนนี้นะครับผมเรามองภาพว่าตัว เฟดที่ส่งสัญญาณมาเนี่ยคือดีเกินไปนะครับผม too good to be true เพราะว่ามันมีความเสี่ยงใน3จุด จุดแรกก็คือในเรื่องของตลาดแรงงานเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณของถึงแม้ว่าการจ้างงานในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาจะดีมาก 190,000 ตำแหน่งนะครับและอัตราว่างงานก็ลดต่ำลงด้วยอยู่ที่ 3.7 ด้วยแต่ว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณในตลาดแรงงานนะครับว่านายจ้างเนี่ยเริ่มชะลอการจ้างงานใหม่นะครับผมก็ภาคบริการก็ค่อนข้างเปราะบางมากขึ้นนะครับผมจะเห็นภาพว่าตัวเรื่องของ sector ที่มีที่เติบโตดีในคราวที่แล้วเนี่ยจะเป็น sector ที่เกี่ยวข้องกับตัว ภาคยานยนต์เนอะเพราะว่าเขาประท้วงกันไปแล้วก็หยุดประท้วงนะครับผมก็เลยดีขึ้นในจุดนั้นนะครับผมกับอีกด้านนึงก็คือเรื่อง healthcare หรือว่าภาค สาธารณสุขแต่ว่าภาคที่เริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้นก็คือด้าน retail นะครับผมก็เป็นภาคบริการนะการจับจ่ายเนี่ยเริ่มมีปัญหา ติดลบไปประมาณเกือบ 40,000 ตำแหน่งนะครับผมแล้วก็เรื่องของลูกจ้างชั่วคราวเนี่ยก็มีการปรับลดลงประมาณ 13,000 ตำแหน่ง 14,000 ตำแหน่งนะครับผม2 sector นี้ลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมนะพอเป็นภาพเช่นนี้เนี่ยเราก็เลยค่อนข้าง มองภาพว่าตลาดแรงงานอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเท่าไหร่นักนะ และที่สำคัญคือเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะในระยะต่อไปลงได้ยากมากขึ้นนะครับผมตามที่ หลายฝ่ายมองกันว่าเงินเฟ้อจะเข้าไปสู่ ตัวเป้าหมายที่แถวๆ 2% แล้วก็ทำให้ตัวเฟดมีการลดดอกเบี้ยได้เนี่ย ที่เราไปแกะมานะฮะล่าสุดเนี่ยเงินเฟ้อที่อยู่ที่ 3.1% เนี่ยนะครับผมแต่ว่าไส้ในที่เป็นฝั่งด้านเรื่องของ ค่าเช่าบ้านและก็ค่าจ้างซึ่ง2ตัวนี้อาจจะเรียกว่าเป็นฝั่งของ demand ก็ได้นะครับผมนะเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของตัวน้ำมันหรือว่าตัวการผลิตนะครับเราเห็นภาพเนี่ยพวกนี้ลงค่อนข้างยากเลยพูดง่ายๆคือเงินเฟ้อที่ 3% เนี่ย 2.5% เป็นค่าเช่าแล้วก็ค่าจ้างแล้วมันนิ่งอย่างเงี้ยมาสักพักหนึ่งแล้ว ซึ่งถ้ามันเป็นภาพเช่นนี้เนี่ยตัวที่จะทำให้เงินเฟ้อสวิงสวายไปก็คือน้ำมันนะครับผมซึ่งโซฟาตอนนี้อยู่แถวๆ 0.5% นะครับน้ำมันแล้วก็ตัวภาคการผลิตอื่นๆนะร่วงรถยนต์รถ ใช้แล้วอะไรต่างๆเนี่ยชิปเชิปอะไรเนี่ยนะครับผมฉะนั้นพอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ลงง่ายๆเนี่ยเงินเฟ้อจะยังอยู่ค่อนข้างสูงและถ้ามันมีปัญหาเรื่องของ geopolitics หรือความเสี่ยงอะไรขึ้นมาเนี่ยอาจจะดึงทำให้เงินเฟ้อกลับขึ้นไปอีกได้ซึ่งถ้าเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นว่า เฟดอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากแล้วก็อาจจะต้องเรียกว่ากลับมาพูดในเรื่องของการที่ดอกเบี้ยอาจจะต้องอยู่สูงยาวขึ้นหรือที่เรียกว่า higher for long นะอาจจะไม่ใช่ higher for longer แต่เป็น higher for long นานขึ้นนะครับผมอันนี้เป็น point หนึ่งอีก point หนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของสถานการณ์ inverted yield curve อย่างที่ได้เรียนไปคือ yield curve ตัว 2 ปีเนี่ยยังอยู่สูงกว่า 10 ปีถึงแม้จะลงกันมามากในช่วงที่ผ่านมานะครับผมซึ่งพอมันอยู่สูงอย่างนี้แล้วก็ตัว 2 ปีสูงกว่า 10 ปีเนี่ยมันก็ทำให้ความเสี่ยงในเรื่องของภาคธนาคารเนี่ยมีอยู่นะครับผมโดยเฉพาะยิ่งดอกเบี้ยรับที่มันผูกติดไปกับตัวเรื่องของดอกเบี้ยพันธบัตรระยะยาวเนอะนะอย่างเช่นว่าถ้าเผื่อแบงก์ไหนเป็นแบงก์ที่มีการปล่อยสินเชื่อภาคอสังหามากเนี่ยดอกเบี้ย เงินกู้ซื้อบ้าน 30 ปีเนี่ยมันก็ผูกติดมากมันก็จะค่อนข้างไปได้ลำบากนะครับผมยิ่งนอกเหนือจากนั้นเนี่ยอย่างเช่นภาคการบริโภคในปัจจุบันก็มีความเสี่ยงมากขึ้นเพราะว่าคนประชาชนอเมริกันเนี่ยเรียกว่าใช้จ่ายเงินค่อนข้างฟุ่มเฟือยมากนะครับผมใช้บัตรเครดิตมากอัตราการใช้ หมายถึงปริมาณยอดบัตรเครดิตสูงเป็นประวัติการณ์นะครับผม1ล้านล้านนะแล้วก็ดอกเบี้ยก็สูงเป็นประวัติการณ์ด้วย 22% และการผิดนัดชำระหนี้ก็สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ด้วยนะครับผมประมาณ 2.77% นะครับสูงกว่าในสมัยก่อนโควิดแล้วซึ่งพอมันเป็นภาพเช่นนี้เนี่ยเราก็เลยมองว่าทั้งเรื่องการบริโภคทั้งเรื่องของการภาคธนาคารก็จะเป็นความเสี่ยงในระยะต่อไปรวมไปถึงภาคการคลังด้วยนะครับผมนะเพราะว่าดอกเบี้ยเพราะว่าปีหน้าเป็นปีแห่งการเลือกตั้งเนอะในขณะที่ตัวมุมมองของทั้งสองพรรคเนี่ยยังไม่ค่อยมองไม่ค่อยเหมือนกันนะครับผมในฝั่งของด้านเดโมแครตกับรีพับลิกันแล้วความเสี่ยงก็คือว่าตอนนี้คะแนนนิยมคุณทรัมป์เนี่ยไปดีเรื่อยๆเลยท่ามกลางคะแนนนิยมของคุณไบเดนที่ลดลงนะมันจะกลายเป็นว่าเวทีที่เขาจะมา fight กันเนี่ยคือเวที งบประมาณในรัฐสภาซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังตกลงกันไม่ได้นะครับผมซึ่งพอเป็นภาพเช่นนั้นน่ะ bond yield มีสิทธิ์ที่จะเด้งขึ้นไปอีกเหมือนกันภาพต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันคือความเสี่ยงที่รอที่จะทำให้เกิดในเรื่องของเศรษฐกิจที่ชะลอลงแต่เงินเฟ้อชะลอมากไม่ได้แล้วก็จะเป็นประเด็นที่ทำให้เฟดเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการทำนโยบายการเงินมากขึ้นในอนาคตครับผมครับ